เจษเผย เคยโดนปลดจากละคร เป็นพระเอกสุดฮอตของช่องวัน เจษ เจษฎ์พิพัฒ ติลพรพัฒน์ วัย สามสิบ ปี บอกเลยว่าฝีไม้ลายมือในการแสดงของเขาไม่ธรรมดา มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามมากมาย โดยเจษเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการชักชวนจากพจน์อานนท์ และรับบทพระเอกครั้งแรกในละครเรื่องชีวิตเพื่อข้าหัวใจเพื่อเธอ ทางช่องวัน ล่าสุดเจษได้เล่าผ่านรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับขิม อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า โดยบอกว่าเคยมีเหตุการณ์ถึงขั้นร้องไห้เลย เพราะเคยโดนปลดจากละครเรื่องหนึ่ง หลังจากที่ไปเวิร์กช็อปแล้ว fitting แล้ว และจะบวงสรวงแล้ว เนื่องจากตอนนั้นเล่นไม่ดี ซึ่งตอนแรกหนุ่มเจษก็โกรธ แต่ต่อมาก็คิดได้ว่าเขาคงเป็นห่วงเรา ไม่อยากให้คนดูจำภาพที่เราเล่นแย่ๆไปตลอด ถึงเมื่อก่อนจะเคยโดนปลด แต่ตอนนี้แฟนๆก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าหนุ่มเจษแสดงละครเก่งขึ้นมากๆ